ฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น สองพันยี่สิบ กลับลงมาทำการแข่งขันเป็นนัดกลางสัปดาห์ซึ่งเป็นนัดตกค้างนะครับโดยจะลงเตะในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับนัดกลางสัปดาห์ของฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สาม คู่ สาม สนามนะครับเราไปดูโปรแกรมกันเลยครับโดยคู่แรกจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงตรงจะเป็นวิสเซลโกเบเปิดบ้านพบกับคาชิมะเอตเลอร์จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ ห้าโมงครึ่งจะมีลงเตะพร้อมกัน สอง คู่นะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะพบกับนาโกย่าแกมปัสโดยคู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดอีกหนึ่งคู่โชนันเบเบเล่จะพบกับซางันโทสุ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับชมคู่ของฟุตบอลเจลีกที่ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของสยามสปอร์ตเราทำลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ไปแล้วนะครับสามารถคลิกชมตามเวลาที่แจ้งไว้ในเบื้องต้นได้นะครับส่วนเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนของทีมไหนนะครับสามารถให้กำลังใจทีมรักของตัวเองได้โดยการเขียนเชียร์คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไปเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ